ข้าวบ่ ส่วนนั้น
โดย
โอ้
อยากได้ข้าวหั้นแหละ
อยากได้ข้าวกิน
โดย
อืมเบิดได้บ่เดี๋ยวนี้ยังทำได้ข้าว
ยังสองซอบ
อ๋อคือมาแต่ใช้สะคือไรฮอดช่องศพ
เอาเขาเฮ็ดบุญแล้วเขาเอามากินทานผู้นี้กินทาน
อ๋อยังเหลือข้าวกินทาน
ยามบุญอีกกะเขาใส่อีกบุญหั้นกะไปอยู่บุญกะ
อ๋อ โดย
ยามวางตายหั้นก็กินทาน ก็ได้
อ๋อ
สี่ห้าหกสอบ
ได้ข้าวหาหกชอบในช่วงเงินผัวเชียหะเนาะ
โดย โดย กินนั่นแหละอันนี้ยังซองซอบก็ให้ลูกแด่ผู้นั้นแด่ผู้นี้แด่
อืม โดย
ลูกก็อึดข้าวเอาผัวก็ยังอึดข้าว
อืม แบ่งอีกออกเฮือนน่ะก็ยังได้แบ่งลูกอีก
ยังแบ่งลูกอีกเมาแล้ว
ให้เกิงนะ
โดย
โอ
เพิ่น้เมาแล้ว
ยันเมาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เมาแล้ว
เออ
นายเจ้านายเพิ่น
นายเพิ่นเสีย
นายทหาร
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันลอยเพียงเนาะ V สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เปิดภาพมาพี่น้องเนาะอยู่ทางหิมป่าหิมร้อนเนี่ยพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย ครอบครัวเฮือนซานของอัน อ่าครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากเนาะเพียงเนาะ อ่าเฮือนซานนั่นเป็นก็ถึกอ่า เพิ่นช่วยเนาะเพียงเนาะ ว่าตอนนี้อ่าผัวเพิ่น หากะเสียพี่น้องอยู่กับลูกพี่น้องเนาะแต่ เฮามาเห็นมานั่งก็เลยถามมาโอรมเบิ่งเนาะเพียงเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องก็อยู่ตามหิมป่าหิมร้อนเนาะเพียงเนาะอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับ ไอ้เกิงอ่า เฮือนอ่าตูเกิงเฮือนอันน้องดอยพี่น้องเนาะบรรยากาศ อยู่ตามมัน ที่จริงก็อ่า ไฟผ้ามันยังกับผ่านอยู่พี่น้องแถวนี้หากแต่ว่า เฮือนชานนั่นเป็นส่วนร้ายนี่บ่มีอัน บ่ได้ใช้ไฟพี่น้องเนาะเพราะว่าน่าจะบ่มีเงินหรือว่าบ่มีงบประมาณ นั่นแหละพี่น้องมาก็เบาดีเบาดีอยู่ อ่าน่าจะบ่มีเงินหรือว่าบ่มีงบประมาณเอา ฟืนเอาไฟนะเฮือนชานเพิ่นนี่ก็ ใหญ่จับเจืออยู่พี่น้องหากแต่ว่า อ่าเขาเจ้าช่วยเนาะเพียงเนาะเพิ่นช่วย อืมเข้ามาโอบมาดมกับเพิ่นอีกก่อนเนาะ สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีแม่
อืม
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีแม่ตู้
สบายดี
แม่ตู้หยังเนาะนี่แม่ตู้ชื่อจังไดเนาะนี่
แม่ตู้ชื่อชมนางชม
แม่ตู้ชม
นางสม
โดย
แม่ตู้ชมนางชมพี่น้องเอ้ย
อืม ได้แม่ตู้อยู่กับไผเดี๋ยวนี้
อยู่กับลูกสามคนนี่แหละ
อยู่กับลูกสามคน
โดย
โอ้
ผัวก็ตายปะหมด
ผัว
ถั่วปลายหวังใดนี่เฮ็ดจั่งใดอยู่ผู้เดียวง่ายๆเลี้ยงลูกสองคน
อ๋อ ผัวเสียแล้ว
เสียแล้ว
หากเสียนี่บ่
หากเสียใหม่ๆนี่ยังบ่ฮอดเดือน
ยังบ่ฮอดเดือนซ้ำ
ยัง
อืม
หวังใด
กำลังหมาดๆเลย เพิ่นเฮ็ดห้างหยังซั่นน่ะแม่ตู้
โอ้
ห้างบ่อนเขาเฮ็ดกินนั่นแหละ
เออ
โอ้เฮ็ดฮ้านบ่อนขึ้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี้
โดยโดยเฮ็ดงัวควายก็บ่มีเฮ็ดอันนั้นก็เอาเงินเขากินทานหั้นแหละซื้อประกันภัยหั้นเด้ ก็ซื้อให้ซื้องัวเลี้ยงคนหั้น
ซื้อหยังอะน่ะ อ๋อซื้องัว
บ่มีงัวบ่มีควาย
อ๋อซื้องัวซื้อหยังมาอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เขาเจ้ามาหั่นบ่
โดย
อืม
ฉันก็บ่มีแนวเลี้ยงคน
โอ้
ลูกไปไสนี่ลูก
ลูกออกนากับผู้นั้นหั้นแหละผู้ลา
อืม
ผู้ชายหั้นออกนา
เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดอยู่ปีนี้หักค่อย แม่หั้นว่านเอ้าเราโซ่หักยังบื้นว่านเข้าเดี๋ยวนี้หั้น
ไผโชน่ะ
ว่านผู้น้องหั้นว่าว่าน
ผัวหั่นบ่ ผัวแม่หั่นบ่
พวกอันแม่นี่แหละอืม
โอ
โอ
้
เราโซ่แล้วก็แล่นไปออกว่านเขาลูกเขยหันไปไทยให้แล้วว่านว่านแล้วก็
้
บ่ได้เฮ็ดหัวแล้วเขา งัวกินควายกินแล้วยังข่าวอยากคนตายหั้น
อืม
ก็บางเราวิทย์นี่ก็ออกไปเฮ็ดหัวพอได้ ได้สองสามสอบหั้นนะ
อืม
พอได้กินคือหมู่ย่านว่า
โอ้เว้าง่ายว่าเฮ็ดพอดังเทื่อได้พอได้เกี่ยวได้เด็มเนาะ
อืม เออ น้อยก็ว่าของโต
อืม
เฮ็ดเอาได้เฮ็ดไปนั่นแหละ
บัดอันดินดอนต้นหญ้าเด้ใช่ไหมของไผ
ดินดอนตอนหญ้าน่ะดินตัวนี้นี่เด้ลักเขาพังนี่
คารักนี้
ลักอันนี้ดินเขาเฮือนใหญ่หลังตัวนั้นแหละไกลเฮือนเขาบ่กึ่งฮะ
โอ้แสดงว่าเราดินลายดิพุ่นน่ะเนาะ
ตัวนี้ตะกี้หันคอยเช่าอยู่ตัวนี้หันเช่าอยู่ตัวนี้ดินคอยซื้อเองนี่ คอยปักหลักตัวนี้ดินซื้อเองแล้วก็
อ๋อตัว อ๋อลงมาพี่น่ะจะซื้อเอง
ฮอดตัวนี้
จะซื้อเท่าไหร่นี่แม่ตู้
ตัวนั้นก็ฮอดปกดูนั้น
จะ จะซื้อเท่าไหร่อันนี้น่ะ
บ่แพงแสนกีบนี่
แสนกีบ
แต่แต่ห้องแล้วซื้อไว้แต่เรายัง
เอ อแต่
มาทันโชว์หันนี่
แต่ผัวท่านได้โชว์
ยังอืม
เบิดแล้วบ่ดินแสนกีบแถวนี้
อืม ยังอยู่บ่
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวว่ายังอยู่ซื้อไว้อีกเนาะ
แม่น
ยัง
เออ
ยังอันนี้ก็ดินเขาหมดเขาแบ่งให้ลูกเขาผู้นี้ฮะลูกผู้หนึ่งผู้นั้นฮะลูกผู้หนึ่ง
อืม โอ้แต่
จะซื้อดินนี่ฮอดแล้วบ่สี่ปี
เอ้ยโดยยังหอดเลยแหละ
เออ
เกินไปพี่น้องเนาะดินแสนกีบ
ดินก็แสดงว่าดินยังบ่แพงปานใดทางนี้เนาะ
โดย
ยังพอซื้ออยู่เนาะ
ยังพอซื้อแต่กี้หั้นเด้แต่เฮา
เดี๋ยวนี้แพงบ่ซ้ำนี่
แต่ชีวิต บ่ค่อยออกบ้านแต่กี้
บ่ซ้ำเจ้าซื้อเดี๋ยวนี้นี่แพงบ่
โอ้ยบ่เว้าเดี๋ยวนี้ฮะ
เท่าไรเดียวนี่
สี่ห้าหมื่นพู้นแหละ
โอ้
เดี๋ยวนี้เขา
ดินแคมทางนี่เขาบ่ขายเขาว่าอยากได้แสนปลายว่าสองแสนบ่ดินอันนี้
อื ม
เออ
สองแสนบาทบ่
บ่มีเงินซื้อแล้วบัดนี้เนาะ
อือโดย
อ๋ออันตะกี้บางบางชวนนั่นเฮือนเจ้าอยู่หัน
โดยเพื่อน
บัดบัดนี้แหละเจ้าย้ายออกเข้ามานี้
โดยย้ายออกมานี่อีกเขามาให้อยู่แต่ตำเลียงเขาว่าอือโดยอันกับที่ดินอันว่าอันนั้นก็มีดินก็ย้ายมาอยู่ดินเองอีก
อ๋อ เพิ่นมาให้อยู่ อืมบ้านกะล่างเหนือเนาะ
กลางเหนือหั้นแหละนี่ออกมาอยู่พี่
โดย อันเฮือนนี่ไผจะเฮ็ดให้เจ้าคือว่า
เพื่อนนี่แต่เรายังบ่ทันได้โชว์เขาอัญญทานช่วยแล้วเขาซื้อสังกะสีแล้วก็พี่น้องนี่แหละเฮ็ดให้เขาจ้างเขา
อ๋อ อ๋อ
อันเครื่องนี่ค่อยเพิ่นโอนมาเงินแต่พุ่นแหละแม่หันซื้อเครื่องนี่เครื่องอันนี้
ยาถ่านบ่
ทางเทิงโดยอัญญทานช่วยเพิ่นช่วย
ยาทานช่วย อ๋อไรจังฮู้ฮู้จักกับยาทานได้จังได
รู้จักอันนั้นก็ลูกไปบวชอยู่พุ่นหั้นเด้
อ๋อลูกไปบวช
ลูกไปบวชไปอยู่พุ่นแล้วก็บวช
อยู่ใช้อยู่ชุพุนน่ะ
สวรรค์
อยู่สวรรค์
โดย
อ๋อจักปีลูกไปบวชนำเพิ่น
สี่ปี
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 อ๋อบัดนี้แหละเพิ่นเห็นว่าครอบครัวทุกข์ยากได้เพิ่นได้ปลูกเฮือนให้
โดย
อ๋อ
ถือว่าบ่ได้มีหยังเนาะเราก็
ตะกี้หั้นบ่ได้มีหยังเพิ่นช่วยเมียนี่ก็เพิ่นหมดช่วยเพิ่น
อ๋ออันไฟโซลาร์เซลล์นี่ก็เพิ่นบ่
เพิ่นหมด
โอ้ได้ไฟโซลาร์เซลล์อันหนึง
สังกะสีก็เพิ่นหมด
กับสังกะสีไม้นี่อันไม้น้ำหน้าบ่พวกเสาพวกหยังคือว่าซื้อเอา
อันนี้ค่ะเพิ่นเฮ็ดเองเอ้ยน้องนี่เฮ็ดเองจ้างเสาละแสนเบิ่งค่ะหมดแล้วว่าอยากม้างใหม่อีกแล้ว
ม้างหยังอ่ะน่ะ
ปวกมันขึ้นเทิงหมดแล้ว
อ๋อปวกกินไม้
โดยปวก
อืม
กินไม้หมด
ก็ถือว่ายังดีอยู่เฮือนเนาะ
ยังดีอยู่หาบ่บ่ฮอดสองปีซ้ำขึ้นเฮือนนี่ก็ได้เพิ่นเสียก่อน
เพิ่นยังดีแต่พวกคือ อืม
เออเพิ่น
ยังบ่ฮอดสองปี
เอาขออนุญาตถามเพิ่นเป็นหยังเพิ่นป่วยเป็นหยังแม่เฒ่า
โดลาวหั่นก็ไปอีโก้เบิ่งในคิงกองในเมืองหั่นก็ว่าแพทย์อันนั้นว่าแนวทองดีสี่หน่วย
นิ้วทงบีซีหน่วย
แนว สี่หน่วยบัดแล้วก็กินยากินนั้นลาวว่าเซาๆแล้วก็ไปโซนิกเบิ่งอีกเบิ่งเขาว่ากระเพาะลำไส้กระเพาะเส้น
อืม
เขาว่าแนวทองดีหั้นแหละ
นิ้วทงบีเนาะ
แนว
บ่มีทางรักษาบ่ล่ะคืออั่น
บ่บ่มีเงินบ่มีคำว่าสิไปเจาะเพิ่นว่าเจาะบ่ได้คนมันจ่อยอะลีอะลอจ่อยเพราะว่ามีแต่กระดูกเฮ็ดบ่ได้เงินคำก็บ่มีสิปัวผัวหั้นนะ
เพิ่นบ่ได้กินหยังเนาะ
เฮ็ดอะไรมันทุกข์ก็เลี้ยวล้อเงินก็บ่มีคำก็บ่มีก็อยู่เบิ่งนี่แหละกิน
บักงัวควายไผใส่ผูก
ยาธรรมชาติ
นำมันนี่มันแม่นของควายเจ้าบ่
นี่ได้เลย
อ๋อควายเฮือนหลังนั้น
ดู
อืม
มีแตัวควายหลานนี่แหละ
อืม
แบก็แบเพิ่นหมด
อืมอืม
เขามาผูกนะนี่เดินเขา
อ๋อมันเป็นเดินของข้าเจ้าตัวนั้นเนาะ
โด
ของเจ้าจะมีแต่คารักตัวนี้มานี้เนาะไปนี้
โด
ตัวดินอยู่ในน่ะดินละ
อืม
ผัวตายนี่กำลังได้เดือนหนึงหรือบ่ฮอดครับ
บ่ฮอด
เฮ็ดบุญนะบ่
เฮ็ดแล้ว
อ๋อตายแล้วแม่นเฮ็ดบุญนะบ่ทางนี้น่ะ
ตายแล้วก็ควบแล้วก็เฮ็ดบุญเลย
อ๋อฮอดขวบแล้วแม่นเฮ็ดบุญโลด
โดยนับถืออันพุทธคือกันบ่เลยแต่นะ
นับถือพุทธคือกัน
พุทธบ่
โดย
เพิ่นมี
มีครูบามาสูตรบ่
เพิ่นมีวัดอยู่เด้บ่ดิวัดถ้ำ
มี
โอ้
อยากสู้ก็ได้
พระนี่เด้
บ่สู้ก็ได้สู้ก็ได้
ว่าไปได้น่ะเนาะ
อืม
สูตรว่าคันเสีย บางคนเพิ่นก็บ่เอามาสูตรบ่
บ่
เอาแล้ว
บางเทื่อผู้สูดก็สูดผู้บ่สูดก็บ่ได้สูด
แล้วแต่นะเนาะ
แล้วแต่
แปลกพี่น้องเนาะทางนี้
หากเขาว่านั่นนี่หัน
อืม
เขาก็เตือนแล้วเด้เขาไปเชียงเขาว่ามาให้อยู่หันว่าสิอยู่ยังสิอยู่นี่เขายังเอาเมียเจ้าอีกเขาว่า
เป็นในหลายบาท
มันฮ้อนลิ้นเขาว่า
โอ
ว่าดินมีเจ้าที่บ่
้
มีบอนทางเขาไปเขาเที่ยว
ทางเจ้าที่เพิ่นเที่ยว
ทน แม่นละ
สร้างว่าแท้บาด
หามมาอยู่เบื้องนี้
ที่ง่ายๆแหละเบื้องนี้เบื้องนี้เบื้องพักอันนี้
เออ อ๋อภาคพุ่นก็ยังมีอีกบ่
มีได้บอนสวนนี่
อ๋อฮอดเลยไปฮอดสวนพุ่น
โดยฮอดลุมๆ
โอ้ แสนกีบบ่ดิ
หากเขาว่าอยู่บ่ได้อีกมันมันบ่ได้แล้วสิขอนำป้าเพิ่นย้ายแล้วสิ ย้ายขึ้นขึ้นถึงนี้อีก
ง่ายกันถึงจักหน้อย
เนาะแม่
อืม
มันอยู่บ่ได้
แสดงว่าเรือนใหญ่หลังนั้นน่ะเป็นอภิมหาเศรษฐี มีทุกดินทุกส่วนเลย
แม่น
หลายบ่ดินละ
หลายนี่ดินลูกสาวเราแม่นหมดอันนี้
ทีบนี่เนาะ
ลูกสาวคนนั้นแหละ
โอ้
คิดฮอดอยู่บ่ผัวไหมครับ
คิดฮอดอยู่หัง <laughs>
ก็เริ่ม
หากคิดอะไรอดเอา
มันนั่นแน่เนาะมัน
โดย
ยังใหม่คือว่านะ
ยังไม่
อยู่กับลูกไปแล้วบาด ลูกเต้าก็
หากบ่ได้คิดย้านนอนกลางคืนก็บ่ได้ย้านปานใดคิดก่อนหากก็หึงเติบ
ย้านบ่ก่อน
ลูกเขยหันนอนอยู่
เจ้ามีลูกจะค้นคือว่ามีลูกเขยลูกหยัง
หัน ลูกอะลูกเขยชี้เคย
โอ้ลูกละลายดีเลย
ชี้เคย
อืม
หากลูกบ่เป็นตาเอาเคยก็ได้เช็ดเอาได้ เฮ็ดนำแม่เฒ่าก็บ่เป็นตาเอา บ่มีไผสิเบิ่งแม่เฒ่า
บ่มีไผอยู่นำเลยบ่ลูกเขย
บ่ เขาบ่อยู่เฮ็ดแนวใดก็เขาบ่อยู่เขาเมือเฮือนเขา
เมียเขาก็เมือนำ
เมือนำ
ป้าแต่เจ้าครับอันลูกสองคนนี้
แม่น
อยู่ร่วมกันตอนนี้นะ
แม่น ลูกชายกับผู้หนึ่งสองผู้หนึ่งหันสู่เมียอยู่พุ่นไปสู่เมียแล้วก็แต่งเมื่อเฮือน
อืม
แต่งเมื่อเฮือนแล้วก็ยึกกลับเมื่อเฮือเมื่ออยู่เฮือนแม่อีกก็เมื่อว่าสิเฮ็ดแนวใดห้ามบ่อยู่แล้วก็เมื่อ
อืม
แต่งมาเฮือนนี่บ่
แต่งมาเฮือน
แต่ว่าเพิ่นทางอันผู้หญิงน่ะจะกลับเมือ
อย่ากลับเมื่อว่าค่าดองบ่มีว่าค่าดองบ่มีสิเฮ็ดแนวใดลูกเอ้ยบ่มี แม่ยังหาก่อนผู้แม่ว่ายังหาก่อนพาเมื่อบ่บ่อยากเมื่อเดี๋ยวนี้อยากเมื่ออดบ่ได้อยากเมื่อก็เมื่อว่ะ
หาแบบใดเนาะ
หาแบบไรอ่ะนะเงินจากล้านนั่น
เงินค่าดองหั้นก็ยังห้าล้าน ยังสี่ล้านห้าก็ให้ตืมแลก็ให้ชุดก่อนหั้นก็สี่ล้านแล้วก็งัวอีกสองโตควายโตหนึ่ง
โอ้ลาวเทิงเนาะฮีต
อืม
ลาวถึง
ฮีตฮีตแฮง
ก็ยังสี่ล้านห้า
เดี๋ยวนี้น่ะค้างเพิ่นสี่ล้านห้าบ่
โดย
เพิ่นละบ่พอใจเพิ่นละเมือ
เมื่อหากบ่มีสิเฮ็ดอันใดอย่าว่ะบ่มีแล้วก็อดก่อนหาเงินก่อนจั่งให้เขา
คันให้เขาแล้วเขาสิมาบ่
จักนำเขาละเขาบ่มาก็อย่าเขา
แสดงว่าลูกเจ้านี่รวมเบิดน่ะจักคน
เจ็ด
เจ็ดคนยังเบิดบ่
ยังหมด
อืม
อืม
ผู้เอาผัวผู้เอาเมียกับลูกในเรือนเจ็ดคน
โอ้
ผู้หญิงสี่ผู้หญิงห้าผู้ชายสอง
เออบ่มีผู้เบิ่ง
บ่มีผู้เบิ่ง
อืม
อยู่อยู่กับลูกนั่นแหละย่า
ทางเบิงผู้ไปบวชนี่แหละเนาะคำว่าสิเป็นคนเนาะไปเพิ่นเอา
ผู้ไปบวชนี่ก็เราสิกแล้ว
อันได้คำว่าเอาลูกเอาเมียไปคำว่าสิได้เพิ่งพาอาศัยหั่นนะ
โดย
ทางเบิงสิเนาะ
พังเบิ่งลูกคนนี้แหละว่าสิได้เพิ่งได้ใช่หากเฮ็ดอะไรเอาเมียก็เฮ็ดเอาหยังแต่งงัวควายบ่
แล้ว
เบิดได้บัดนี้ติ
มีเงินคำบ่มี
เบิดแล้วบัดนี้เนาะ
หมดแล้ว
อืมไปแต่งพวกโกนนั่นเบิดได้ติจะคนที่แต่งไปแล้วนี่
หมด แต่งตัวก่อนหั้นโอ้ยหลายคนแล้ว
อืม
ผัวตัวนี้ก็ลูกผู้นี้หั้นแล้วหมดหลายเลย
อืม
งัวค่างัวค่านะคะน้องสาวหั้นก็หมดบ่ได้หยังแต่งเมียเพิ่นหมดก็ขายไปนำออกไปนำงู
โอ้โห
งูอันนั้นเมียหันมาพี่แต่งเมียแล้วก็เป็นชะติ่งบ่ฮอดเดือนมาเฮือนแล้วเป็นชะติ่งไปเจาะเมียอยู่สวรรค์ก็หมด
อืม
ดินก็ขายแบก็ขายงัวก็ขายปัวเมียเรา
คืออันคือเจ้านี่เป็นคนบ้านนี่โดยกำเนิดบ่
แม่นี่
โดย
กำเนิดแม่นี่พูนอยู่ถึงบ้านเหนือพูน
บ้านไหน
บ้านพูนบ้านนาละเอ็นพูน
เมืองไหน
เมืองอันนี้แหละ
เมืองชนนี้
เมืองชนนี่
อ๋
หักแม่หันไปนำแม่ไปอยู่เมื่ออยู่กับอยู่นำสะโคดอยู่บ้านกะลาง
อ อืมหากะย้ายออกมาบ่มาอยู่นี่นะ
ยายหึงแล้วเติบแล้ว
จักปีแล้วย้ายมาอยู่
สิบปีนี่แหละ
สิบปี
สิบปี
แต่กี้อยู่กลางใหญ่พุ่นกลางวัดพุ่น
โดย โดยตะกี้ยังอยู่กลางวัดเลยแม่ก็เสียออกมาพีแล้วก็เสียแม่ก็เสียแม่หันพ่อปะแต่แม่ยังน้อยๆก็เมื่อเฮือนหลัง
อ๋อ มายังอันมายังกองพื้นนี่อยู่หันก็คือจุอยู่หันก็คือจุมาอยู่หันก็คือจุ
เขา ดังวังเพิ่นดังไผ่วังเพิ่นโซหันเด้เพิ่นมาเผา
อ๋อฮะต้องต้องล้างลายกองบ่
โดย
ล้างที่จุดบ่
โดย
ดังเฮ็ดหยังอะ
ดังและกลางค่ำกลางคืนละดัง
อื
ให้หุ่งให้หุ่งบ่มีไผ่เด้
ม อ๋อมันบ่มี
ไผ่อันนี้ก็หากะเข้าวังเพิ่นตายนี่
ไฟโซลาร์เซลล์นี่
ต่อสายแต่เฮือนอยู่นั่นนะ
อ๋อต่อสายมาบางเพิ่นนั่นนี่นี่
โดย
อ๋อแม่นบ่สายไฟมัน
แม่น
ต่อมาใช้ยามงานศพเพิ่นว่าซั่นซะ
อืม
เออ
ก็เลยบ่ได้ถอดเลย
อืม
เลยนะ
เฮ้ยพี่น้องตีว่าเวียงงงๆกับมันนี่นะอยู่นี่กองหนึงบางคนจูไฟอยู่นี่กองหนึงอ้อมเพื่อนนะบอกง่ายๆใช่พี่น้องเป็นจุดเป็นจุดอยู่บาดอันอยู่ทางอันพุ่นอีกบาดนี้ทางพี่อีกจุดหนึ่งพี่อีกจุดหนึ่งปัจจุป่าพุ่นอีกอยู่ข้างพุ่นอีกพี่น้องเป็นจุดเป็นจุดอยู่เฮือนนี่ก็เป็นเฮือนที่ทางญาพ่อญาทานเป็นเฮ็ดให้พี่น้องกันเนาะก็เลยไล่จำนี้สั้นแม่นบ่ไล่จำนี้ครับสร้างกระสอบกระสีมีหยังนี่เพิ่นชดช่วย
ทำท้ายแต่ว่าแม่ตู้นี่สงสัยว่ามีมีมีสิ่งลี้ลับ
เขาว่านี่ผีป่าผีดงแน่
มาสร้างว่าเป็นว่าเป็นตาย้านแท้แม่ตู้
มีหยังอะนะ
เราว่าผีเหรอ
มีผี
ผีผีป่าผีดงแน่ผีในวัดอันนี้เด้ผีตำพะนี่
ไผที่มีผีในวัด
เขาว่า จับไว้ควันจับไว้ควันแล้วก็ไปเฮ็ดอันนั้นแล้วก็
จับขวัญไว้
อยู่วัดนี่บ่ผีอยู่วัดนี่บ่
ในวัดนี่เด้
โอ้
กาไปบะเพิ่นหันยังบ่ทันได้นั่นนะยังบ่ทันแก่เพิ่นนะเดี๋ยวนี้ฮะ
คือว่าบ่ได้มีอันยาทานยาคูอยู่วัด
บ่มีก็มีนี่ศักดิ์สิทธิ์เด้
โอ
อยู่วัดอันนี้ฮะ
้ บ่
มีเด้
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
อืม
ครูบาบ่อยู่บ่แต่ก่อนมีครูบาบ่
ไผ
แต่ก่อน
แต่ก่อนมีครูบาอยู่บ่อยู่วัด
มี
เดี๋ยวนี้น่ะบ่มีเนาะ
มีเพิ่นเสียแล้วเด้
เพิ่นเชียร์แหละบ่มีไผมาอยู่เลย
บ่
เพิ่นก็เฝ้าอยู่หั่นแหล้วพังว่านี่
เพิ่นตะมิเพิ่นบ่ได้เสียนี่นี่เพิ่นย้ายวัดตัวนี้เขาเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปอยู่บ้านกลางดอนสาดพุ่นก็เสียอยู่พุ่นเลย
อ๋อบัดนี้น่ะบ่มีไผอยู่เลยจัวน้อยจัวแนวก็บ่มีเลย
บ่มีเลย
บัดเฮ็ดบุญได้จ้ะ
บัดเฮ็ดบุญบัดอยากเฮ็ดก็ ไปเอา
ไปเอามาเฮ็ด
ยาคูแต่ บ้านกลางพุ่นแหละ
อืม
งานบุญงานศีลก็ไปเอา
มันมีถ้ำบ่อยู่วัดนี่
มี
โอ้ได้จังไปเบิ่งเนาะ
มีบ้านถ้ำบ้านเขาหลอดเขาเขาหั่นนี่
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ่
ตะกี้ฮะหังอันนี้มันลงแล้ว
มัน
ที่
ถ้ำ
ถล่มบ่
ล่มแล้วเด้
ถ้ำพระอะไรบ่หรือถ้ำโบราณได้ได้ยินในเกิ่งบ่ได้
ทำพระ มันล่มแล้ว
พระหลายได้ละบ่
แต่ว่าเพิ่นปิดไว้เนาะ
มุดเขาลักเขาว่ามุดเขาลักแล้วฉันโอ้หลาย
โอ
หัก้เขาลัก
คนรัก
คนลัก
โอ้ โดยโดย
นี่ล่ะพี่น้องเนาะแม่ตู้
เคยมีคนมาท่องเที่ยวอยู่บ่
มีเขาเที่ยวอยู่ผู้เที่ยวเขาเที่ยวคุมื้อนี้เขาลง
เพิ่นให้เข้าอยู่บ่
มันเข้าบ่ได้
ฮะ
เข้าบ่ได้นะฮะ
เป็นหยัง
มันมืด
มืดเลยอยู่ถ้ำ
เขาก็ขานไปไปสิ
อย่า
มันมันต่ำนี่
เพราะมันถล่มแล้วเด้
มันถล่มแล้วมันต่ำมันคานไปสิ
อ๋อ หากเข้าไล่บ่
โอ้ยเขา
ย่านแน่เนาะ
ยานนะเขานะฮะ
เออเข้าไปรถมันทุบลงรถพอแห้งแน่เนาะ
เป็นตายาน โอ้โหยานอีกงูอันนี้งูบักใหญ่แล้วว่านะทำนี้แหละ
โอ้มีงูอีก
มีอีกนะ
ของเพิ่นเพิ่นเพิ่นรักษาอยู่นั่นจังว่าเนาะ
อืม เอาบัดยามเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังได้มีคนเข้าบ่
เขาบ่ได้เข้าเขาลงปอนทองเบิ่งซื่อ
อ๋อลงไปส่องเบิ่งซื่อ
ดู
เออ
อันนี้เนาะเขาเอิ้นว่าบ้านถ้ำพระบ่
นี่แหละ
กำลังทำพระ
กำลังทำพระและนี่กำลังออกใหม่
อ๋อ โดยโดย หากแต่ว่าวันศีลมันพรได้ใช่เฮ็ดในไดบัด
วันศีลวันพรก็เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้บระบัดนะเขา
อืมปะเลย
ปะ
มันบ่มีอันยาคูเนาะ
แม่น
บ่มียาคูเพิ่นในป่าเลย
ฉันก็มีครบแล้วเด้นะฮะกติกะตะก็มีครบหมดแล้ว
อืม ข้าวน้ำซ้ำปลาได้ใช่ไหมปกตินี่กินแนวใดอยู่แนวใดชุมเจ้า
ข้าวน้ำซ้ำป่าหันว่าบ่มีก็หาเงินขายจิหลอกขายเฮ็ดเทื่อละน้อยซื้อข้าวโลนี่แหละลูกเอ้ยซื้อนั่นแหละ
อืม มื้อหนึ่งนี่หาได้ไปซื้อได้จักโลมื้อหนึ่งนี่
หันว่านั่นก็ บ่ฮอดดอกสี่ห้าโลเท่านั้นแหละ
โอ้จักคนหาผู้เดียวเจ้านะ
เมื่อแล้วก็ กินสองสามคาบสี่คาบแล้วก็
ผู้เดียวเจ้าบ่ไปหา
ผู้เดียวนี่แหละหัก
อายุเท่าไรแล้วแม่ตู้เจ้าน่ะ
มานะอยู่
อายุจักปี
รู้จักจักปีว่าเลย
คิดว่าคาดว่านะ
วางประมาณว่า สี่สิบว่าห้าสิบนี่บ่
โอ้
บ่ลงเนาะเรา
อืมอืมอืม หากแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอัน
พี่น้องเนาะ
สิได้อัน อ่า ข้าวนี่ว่าสิได้มื้อหนึ่งจักโลจักโลนี่เนาะมันกำหนดบ่ได้เนาะ
กำหนดบ่ได้บางเทื่อก็
อืม
หันมีเงินหันบางเทื่อลูกคือตอนนั้นลูกไปทำงานหากบ่มีเงินอยากซื้อข้าวแด่อยากปัวพ่อแด่
อืม
เพิ่นก็ลูกก็หาเงินก็บ่ได้ ฝากเมื่อแล้วก็ปัวพ่อ ซื้อข้าวกินแด่ปัวพ่อแด่
อืม
อยากอันใดอันยาโอ้ยทุกข์อีหลีลูกเอ้ย
โดยโดย
จนอยากเป็นอื่น
เออ คำว่ามีผู้รักผู้ใหญ่คำว่ามีผู้รักผู้ใหญ่หรือว่า
ลำบากเป็นผู้เจ็บ
เอฟ ซี ผู้เพิ่นใจบุญนี่สมมุติว่าเพิ่นเห็นนี่แม่ตู้อยากได้ข้าวบ่ ส่วนนั้น
โดย
โอ้
อยากได้ข้าวหั้นแหละ
อยากได้ข้าวกิน
โดย
อืมเบิดได้บ่เดี๋ยวนี้ยังจำได้ข้าว
ยังสองซอบ
อ๋อคือมาแต่ใช้สะคือได้ฮอดช่องศอก
เอาเขาเฮ็ดบุญแล้วเขาเอามากินทานผู้นี้กินทาน
อ๋อยังเหลือข้าวกินทาน
ยามบุญอีกอะเขาใส่อีกบุญหั้นก็ไปหมู่บุญก็
อ๋อ โดย
ยามวางตายหั้นก็กินทาน ก็ได้
อ๋อ
สี่ห้าหกสอบ
ได้ข้าวหาหกชอบในช่วงงานผัวเสียหะเนาะ
โดย โดย กินนั่นแหละอันนี้ยังซองซอบก็ให้ลูกแด่ผู้นั้นแด่ผู้นี้แด่
อืม โดย
ลูกก็อึดข้าวเอาผัวก็ยังอึดข้าว
อืม แบ่งอีกออกเฮือนน่ะก็ยังได้แบ่งลูกอีก
ยังแบ่งลูกอีก
โอ้
ว่าแบ่งสิเฮ็ดแนวใดลูกอันแม่บ่มีข้าวขนาดนั้นแม่บ่มีข้าวจำเป็น
มันก็ต้องจำเป็นได้แบ่งเนาะ อืม นะสาพี่น้องเนาะมีแต่ว่า
โดย
ประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าว่าผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใจบุญเห็นอยาก จะช่วยเหลือเพิ่นเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะแม่ตู้เนาะ
โดย
อ่ากะเพิ่นบ่ได้คัดดอกพี่น้องเอ้ย ช่วยหยังก็แล้วแต่
โดย
อ่าฮับเบิดแต่ว่าเฮือนนี่ก็ทางครูบาเพิ่น อ่าเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะจึงว่าไล่พออยู่ได้เช่าซำนี้ชั้นน่ะแฮงพอแฮงเนาะ
โดย ขอแห้งฉัน
อืม นั่นก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อเฮาสิบ่รบกวนเจ้ามีแต่ว่าให้เจ้าไปหาเฮ็ด
โดย
กำลังว่าจะไปหาเฮ็ดเฮ็ดหยังสิออกเดี๋ยวนี้
เฮ็ดดิน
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 เออหน่วยไล่อยู่บ่ไปหาแต่เก่านะ
อ๋อ ได้มื้อเช้านี้ได้ดอกเจาะสองพูดสามพูดขายแล้วก็
ไปขายได้
ขายแล้วเช้านี้ขายแล้วก็ ไปหมู่ กินทาน
กินทานอยู่วังไอ้เกิงไปพุ่นบ่
โดยอยู่พุ่นแหละ
โอ้ย่างไปบ่
ขี่รถน้ำหมู่นี่แหละน้ำลานหั่นแหละ
อ๋อ อ๋อเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นไปส่งจากการแล้ว
เพิ่นหันก็มาแล้วเออเพิ่นหันยังบ่ทันเมื่อดอกย่านเมาแล้ว
ไอ้เกิงนะ
โดย
โอ
เพิ่นเมาแล้ว
้ ยันเมาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เมาแล้ว
เออ
นายเจ้านายเพิ่นนายทหาร
นายเพิ่นเชียร์ นายทหารเนาะ
นายทหารเพิ่น
เออโอเคใช่โอเค
แต่วานนี่เจ้าก็บ่ได้ออกแต่ว่าคืนนี้
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเพิ่นก่อนเด้อจักหน่อยเพิ่นมาแล้วปะจัก
โดย
โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ประมาณนี้แหละหรือว่าถ้าว่ามีผู้อยากจะช่วยเพิ่นเรื่องข้าวเรื่องน้ำพี่น้องเอ้ยก็ติดต่อมาได้คือเก่าเนาะเพียงเนาะมี ช่องทางทุกคลิปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดจุกูทุกคนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดจุกูทุกคนเนาะ